สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วเนาะ อากาศร้อนอยู่เนาะ4 โมงกว่าแต่ยังร้อนอยู่ บรรยากาศ รอบๆบ้านเนาะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศ แถวนี้ก่อน ทำไมไม่ค่อยชัดเนาะ เสียงอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูก่อน ได้ยินเสียง เสียงอะไร ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นคนนะเพื่อน นี่เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไวเป็นเน็ตก่อนเนาะต้องเดินไปไกลเนาะ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นคน น่าจะคนเนาะเดี๋ยวเดินไปดูก่อน อ๋อไม่ใช่ใกล้ๆเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น <laughs> คิดว่าอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงมาถึง ไกลเหมือนกันฝั่งนู้น โอ้ฝรั่งหายไปไหนเนาะไม่เห็นจักรยานสองคันไม่เห็น น่าจะพากันปั่นจักรยานไปเล่นที่ไหนแล้ว บ้านนี้เขาจะชอบปั่นจักรยานเพื่อนเขาไม่ชอบขี่รถยนต์เนาะ เขาปั่นไปทีแต่ละทีนู่นเป็น10 กิโล5 กิโล10 กิโลเพื่อน ปั่นไปกลับก็ ใช้ระยะทางไกลเหมือนกันเนาะปั่นอ้อมทุ่งนาอ้อมหมู่บ้าน เขาชอบชมบรรยากาศแถวชนบทเนาะฝรั่งบ้านนี้ เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศรอบๆโอ้ ได้ยินเสียงคิดว่าอยู่ใกล้ๆที่ไหนได้อยู่ทางไกล <laughs> โอ้ ทางอะไรเนาะ ทางป่า เอามาพัดไม้ไผ่ออก โอ้ปลูกไม้ไผ่เสร็จก็ถางออก ถางเฉพาะอันรกๆบอกหรือเอาไว้ข้างในข้างบน ไม่ได้ตัดออกเนาะ ฝรั่งบ้านนี้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วนี่ <laughs> เขาชอบขี่จักรยานมากเลยนี่ อากาศร้อนเนาะเพื่อนแต่เขาปั่นตากแดดเนาะเขาชอบ เขาน่าจะชอบอากาศร้อนแบบนี้ อ๋อนี่บ้านเขาเพื่อนอยู่กลางทุ่งนาเลยตรงนี้ ปกติจะเห็นจักรยานอยู่2คันเนาะจักรยาน3ล้อเนาะเขาจะปั่นไปคนละคันกับเมียเนาะ เมีย1คันแฟน1คัน พากันปั่นจักรยานออก บางทีก็ไปช่วงเช้าบางทีก็ไปช่วงบ่าย นี่ถ้าเป็นเราเราร้อนเพื่อนนี่แต่เขาปั่นตากแดดได้ รู้เขาปั่นไปทางไหน วันนั้นเห็นปั่นไปตั้งหลายกิโลคนละปั่นข้ามตำบลไปเลย โอ้หนูมาจากนู่นบ่ เอ้าไม่ใช่อันนี้เป็นแม่ เป็นลูกหายหน้าปรังกับตัวนาอ๋อ
นี่ตื้อ
เล่นน้ำที่ไหน
ที่บ้านอะมอง
ปั่นจักรยานไปนะ
แต่เทบอรถลูกโยมกับยานแบบไปตรงดอง
โอ้ อันนี้จักรยานหาย ไม่เห็น จักรยานเลย ไปเล่นน้ำเพื่อนวันนี้วันเสาร์เนาะวันศุกร์หรือวันเสาร์ วันนี้วันอะไร โอ้ไม่รู้วันอีก <laughs> ไม่รู้วันอะไรเดี๋ยวดูก่อน วันนี้วันเสาร์ อ๋อที่บ้านอมองมีสวนน้ำฝรั่งเขาพากันไปเล่นน้ำ คนละตำบลเลยเพื่อนข้ามตำบลไปเลย ข้ามอันนี้เป็นตำบลพิรามเนาะ ข้ามไป2ตำบลเพื่อน ปั่นจักรยานไปเนาะ โอ้ไปไกลเหมือนกัน ปั่นไปสวนน้ำคนอยู่คนละตำบลข้าม1ตำบลไปอีก พากันไปเล่นน้ำอากาศร้อนเนาะ ไม่รู้ไปตอนไหนนี่เราเพิ่งหันมาดูไม่เห็นจักรยานแล้ว ถ้าเป็นเราเราปั่นไปไม่ได้เพื่อนร้อนแต่เขาก็ปั่นไปได้ ตำบลท่าสว่างเนาะอันนี้ตำบลพิราม จะต้องผ่านตำบลนาดีไปก่อนแล้วก็จนจะถึงตำบลท่าสว่างเนาะ จะมีสวนน้ำอยู่สวนหนึ่งเล็กๆเนาะมีอาหารให้กินฝรั่งเขาน่าจะไปเล่นน้ำ นานๆเขาไปทีหนึ่ง ทำไมมืดจังนี่ หน้าจอมืดหรือเปล่าหรือว่า อ๋อเราลดแสง ได้เปิดแสงนิดหนึ่งเจ้าของมองไม่เห็น นึกว่าภาพไม่เห็น สวัสดีครับสวัสดีแม่ติ๊กครับ <laughs> ฝรั่งเขาแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ เขามาเที่ยวเนาะเขาไม่ได้คิดว่าต้องทำงานเหมือนเราแต่ละวัน เขามาเที่ยวเขาก็คิดแต่เรื่องเที่ยวเนาะ อันนี้เขาตกแต่งสวนเห็นเขาตกแต่งสวนทำทาสีรั้ว เขาก็ขนหินขนทรายเองเห็นเขาทำงานเองเหมือนกันเนาะฝรั่งคนนี้ เขาจ้างคนบ้างเขาทำเองด้วยเนี่ยฝรั่ง ขยันมากโทรศัพท์หมุน จังเลยวันนี้ อ๋อ สัญญาณเน็ต ก็เต็มนะ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผม ใช้เน็ตเนาะเดี๋ยว ผมไปใกล้ๆนิดนึงผมจะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi เป็นเน็ตบ้านคืนอันนี้เป็นเน็ตมือถือน่าจะไม่ชัด เดี๋ยวขอเปลี่ยนคืนก่อน สัญญาณน่าจะมาถึงถนนอยู่เนาะ เขาทำงานบ้านเองเพื่อน ฝรั่งบ้านนี้ เดี๋ยวผมขอเปิด Wi-Fi ก่อน น่าจะหลุดนะครับเปิด Wi-Fi เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> ได้แล้วได้แล้ว เป็นบ้านเมียฝรั่งเนาะ สมัยก่อนเขายังอยู่ในเมืองเขายังไม่มีบ้านเนาะอันนี้เขาสร้างบ้านเสร็จแล้วตอนที่เช่าห้องอยู่ในเมืองเขาก็เดินเพื่อนโอ้โหเดินจากที่ห้องพักไปทาง ไปทางอ่างเก็บน้ำก็ไกล ทางทิศใต้เนาะ โอ้พาเมียเดินไกลมากเพื่อน เขาชอบเดินเนาะเขาชอบปั่นจักรยานแล้วก็ชอบเดินด้วย เดินได้ไกลเหมือนกันเนาะ ฝรั่งคนนี้ มีบ้านเขาเพื่อน ทำเสร็จใหม่ๆเนาะเพิ่งขึ้นเสร็จเนาะนี่ เขาทาสีรั้วแล้วก็ตกแต่งต้นไม้เอง เขาเพิ่งเริ่มตกแต่งต้นไม้ปลูกหญ้าเองนี่เขาเพิ่งเริ่มปลูกแล้วนี่ ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ฝั่งนี้ แถวบ้านเรามีฝรั่งมาอยู่เยอะเพื่อนมี สามีฝรั่งเยอะ ส่วนมากฝรั่งจะมีแต่คนขยันเด้อเพื่อนไม่ใช่ขี้เกียจเด้อ มีแต่คนขยันทั้งนั้นเลย คนไทยถ้ามีเงินเนาะบางคนไม่ยอมทำเองหรอกเพื่อนแต่ฝรั่ง เขาตกแต่งต้นไม้เขาเดินถือถุง ถุงดินถุงอะไรเขา เอามาเทเองยกต้นไม้ยกอะไรเองหมดทุกอย่าง นี่ ไม่ว่าจะเป็นหินที่ตกแต่งต้นไม้พวกหินหนักๆเขาก็ยกเองเนาะนี่ ยกเองเทเองใส่เองทุกอย่าง อุ้ยมองเห็นหรือเปล่าเนาะมืดๆนี่ เขาทำงานเองเกือบหมดทุกอย่างเพื่อน เขาจะขยันกว่าคนไทยเพื่อน จริงๆเขาอยากมาเที่ยวแต่ว่า นี่ถ้าเป็นบ้านส่วนตัวของเขาเขาก็ทำเองนะเพื่อน ผัวเมียช่วยกัน <laughs> เมียก็ตกแต่งต้นไม้ผัวก็ เอาหินเอาอะไรมาโรยเททำเป็น จัดสวนเนาะ วันนี้เขาก็ตอนบ่ายก็อาจจะปั่นจักรยานไปหรือจักรยานที่จริงจอดอยู่ตรงโรงจอดรถตรงข้างล่างตรงนี้2คันอันนี้หายไปแสดงว่าปั่นจักรยานไกลพอสมควรนี่ เราไม่รู้ว่าเขาไปเราจะได้ตามไปเนาะว่าเขาไปตรงไหน น่าจะปั่นจักรยานไปเราจะได้ปั่นไปตามเนาะ เราไม่มีจักรยาน3ล้อเหมือนเขาเขามีจักรยาน3ล้อเพื่อนมี2คัน เวลาเขาไปตลาดนัดเนาะข้ามตำบลเนาะตลาดนัดมีตำบลอื่นแต่ตำบลเราไม่มีตลาดนัดเด้อเพื่อน เขาจะปั่นจักรยานไป2คันคนละคันกับเมียเขา ก็ เมียก็ใส่กับข้าวใส่อาหารใส่ขนมมาข้างหลังรถจักรยาน3ล้อเนาะ ผัวเขาก็จะใส่เครื่องดื่ม <laughs> เต็มข้างหลังเลย ได้ยินแต่เสียงขวดก้องแก้งก้องแก้งมาเวลาขี่มา <laughs> ได้ยินแต่เสียงขวดกระทบกันเนาะ <laughs> กลางคืนเขาอาจจะเปิดไฟข้างล่างตรงนี้นี่มีเตียงมีแคร่ตรงนี้นั่งเขาชอบนั่งตรงนั้นแล้วเขาก็จะนั่งดื่มเล่นๆไป แบบ ชิลๆเนาะ บางวันก็ไปเที่ยวในเมืองบ้างบางวันก็ไปเที่ยวแถวชนบทเนาะ ส่วนมากเขาจะปั่นจักรยานแถวชนบทเนาะ ก็ใช้ชีวิตสบายๆเนาะเพื่อน อะไรที่เขาทำเองได้เขาทำเนาะเขาไม่ได้จ้างทั้งหมด แต่คนไทยถ้ามีเงินนิดหนึ่งโอ้ย ฉันจะจ้างอย่างเดียวเลยฉันจะไม่ทำเองเพราะว่าฉันมีเงินอะไรอย่างนี้ แต่นี่ไม่ใช่เด้อฝรั่ง เขาคิดอีกอย่างหนึ่งเลย ขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณ FC แม่ติ๊ก ขอบคุณทุกบ้านขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่แวะมา เติมเต็ม <laughs> แวะมาพูดคุย วันนี้ก็ อยู่ใกล้บ้านเนาะ หมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็วันที่19แล้ว แป๊บเดียวโอ้จะสิ้นเดือน เร็วมากเดือนกรกฎาคม ฝั่งนู้นเป็นบ้านฝรั่งเหมือนกันมองไปตรงข้างหน้านี่ตรงทางไปถึงสามแยก ตรงข้างหน้าทางเลยจะเป็นสามแยกจะมองไปเห็นกำแพงบ้าน จะเป็นบ้านฝรั่งเหมือนกัน ก่อนจะถึงเห็นกำแพงสีขาวๆทางขวามือก็จะเป็นบ้านฝรั่งเหมือนกัน บ้านฝรั่งเยอะเนาะ บ้านเมียฝรั่งเนี่ย <laughs> บ้านเมียฝรั่ง ก็ใช้ชีวิตปกติเนาะสบายๆ แต่ คนไทยบางคนจะขี่จักรยานก็กลัวเขาดูถูกว่าโอ้ไม่มีอะไรมีรถยนต์ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เหรอถึงจะขี่จักรยาน ก็คิดไปแบบนั้นเนาะแต่ฝรั่งเขาไม่ได้คิดอะไร เขาถือว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นแล้วเขามาเล่นเขามาเที่ยวเนาะ ไม่สนใจว่าใครจะมองอะไรไงเนาะ นี่เขามาแบบสบายๆบ้านเขาสร้างไว้เผื่อเวลาเขามาเนาะ เขาก็มาพัก เขามาบ่อยเนาะเขาไปกลับไปกลับเพื่อนๆเวลามาเที่ยวเขาก็มาเที่ยวเนาะ เขาคิดว่าเขามาสนุกเฉยๆ ถึงเวลาเขาทำงานเขาก็ทำงานจริงๆเนาะ ถึงเวลาเที่ยวก็เที่ยวจริงๆ อันนี้พูดถึงบ้านเมียฝรั่งเนาะ เมียฝรั่งแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเยอะมาก อันนี้ได้เห็นแค่หลังเดียวเพราะว่า อากาศร้อนเดินไปพาไปดูไม่หมด เดี๋ยวจะรีวิวทุกบ้านนั่นแหละถ้ามีเวลา <laughs> ว่าบ้านฝรั่งมีเยอะขนาดไหนมีกี่หลัง อันนี้ให้เห็นหลังหนึ่งก่อนนี่ ให้เห็นหนึ่งหลังก่อนเด้อ บางคนก็มาปีใหม่ครั้งหนึ่งสงกรานต์ครั้งหนึ่งบางคนก็ มาบ่อยๆฝรั่งบางคนก็มาบ่อยแล้วแต่ เขาทำงานเนาะแล้วแต่งานของเขาเขาว่างช่วงไหนเนาะ บางคนเขาก็ ว่างบ่อยบางคนก็ทำงานหยุดปีละครั้ง เขาถึงมาบางคน ส่วนมากบางคนเขาจะมาตอนช่วงปีใหม่ ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงสงกรานต์ เหมือนคนไทยเลย แต่ว่าฝรั่งบางคนเขาจะมาบ่อยถ้าเขาทำงานมีวันหยุดบ่อยเนาะ เขาก็อยากมาเนาะ อย่างบ้านนี้เขามาบ่อยเพื่อน เดี๋ยวก็เห็นมาเดี๋ยวก็เห็นมาไม่รู้ว่าทำงานอะไรเนาะเราก็ไม่รู้ อากาศร้อนวันนี้ร้อนทั้งวัน แต่ฝรั่งไม่ร้อนเพื่อน เขานั่งตากแดดนี่แคร่อยู่ตากแดดวันนั้นตรงนี้เขาก็นั่งตากแดดได้เขาไม่ร้อน เขาชอบเหมือนเขาชอบเขาไม่ค่อยได้เจออากาศร้อนหรือเปล่าอยู่ประเทศเขา อากาศค่อนข้างร้อน ตรงนี้ไกลตัวเมืองเนาะ เกือบ20 กิโลเพื่อน บ้านอยู่ไกลทุ่งนาบ้านอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะเขาทำระเบียงออกมาแบบนี้เพื่อนเวลาเขานั่งทานข้าวหรือทานอาหารช่วงกลางคืนนั่งเล่นก็จะมองไปเห็นทุ่งนาเนาะ ชมวิวทุ่งนาโอ้โห ทุ่งนากว้างใหญ่นั่งข้างบนมองไปเห็นชัดมากมองไปทางหมู่บ้านก็จะเห็นหมู่บ้านเนาะ ถ้าอยู่ชั้นบนเนาะเพื่อน บรรยากาศเห็นบรรยากาศแถวชนบทเราหมดเลยแถวหมู่บ้านเราตรงนี้ถ้านั่งข้างบนเนาะ นี่ตรงข้างบนนี่ มองไปข้างล่างมองไปข้างๆก็จะเห็น หลายอย่างเนาะ ก็จะดูสวยเรามองข้างบน จะมองเห็นหลายอย่างกว่าข้างล่างเนาะ นี่ เจ้าของเขาอาจจะมองอาจจะไม่มีเวลาดูเพื่อน <laughs> เขาอาจจะเล่นน้ำอยู่อาจจะนั่งกินอาหารอยู่ บางทีเขาก็นั่งดื่มเขาไปนั่งดื่มชิลๆอยู่ที่ร้าน แถวชนบทเนาะ สบายสบาย เขาขี่ไปถึงตรงไหนเขาก็หยุดตรงนั้น เมื่อกี้แม่ยายฝรั่งเขาบอกว่า ฝรั่งเขาบางทีเขาขับรถเอ้ยไม่ขี่จักรยานเพื่อนจักรยานสามล้อเนี่ยพาเมียปั่นไป ข้ามอำเภอเลยเพื่อน ข้ามอำเภอไปประมาณ50 กิโล60 กิโล ปั่นจักรยานไปเนาะ ไปถึงเหมือนกันเคยปั่นไปถึง โอ้โห เราปั่นแค่ ถ้าเป็นจักรยานแข่งก็พอว่าเพื่อนจะเป็นจักรยานสามล้อนี่ ปั่นเบาๆไปเนาะเพื่อนโอ้โห มันไม่ได้ปั่นเร็วอะไรเนาะ มันไม่ได้ปั่นเร็วเนาะเพื่อนจักรยานสามล้อนี่ ปั่นค่อยๆปั่นไปแต่ไปยังไงถึงขนาดนั้นเนาะงงเหมือนกัน เขาน่าจะลุกไปแต่เช้าดูไปแล้ว ปั่นไปตามทางไปเรื่อยๆเพื่อน ทางแถวชนบทแถวไอ้ภาคอีสานเราก็รถไม่ค่อยเยอะเพื่อนถ้าเป็นถนน ไม่ใช่สายหลักจริงๆเนาะไปถนนธรรมดาไปทางหลวงชนบทไปทางแบบเส้นทางสองเลนเนาะรถก็ไม่ค่อยเยอะเพื่อนปั่นจักรยานได้อยู่ ข้ามอำเภอได้อยู่ ชมบรรยากาศริมทางเนาะฝรั่งเขาอาจจะชอบแบบนั้นบางคนเนาะ เขาปั่นไปจริงๆวันนั้น อันนี้ผมปั่นไปคนเดียวไม่ได้เพื่อน อีกคนหนึ่งเขาขี่จักรยานไม่เป็น ผมก็เลยไปไม่ได้เนาะถ้าขี่เป็นทั้งสองคนเนี่ยโอ้โห ไปได้ไกลเหมือนกันปั่นจักรยานอย่างเดียว แต่ผมจะซ้อนท้ายกันไปผมก็ปั่น จะปั่นให้คนซ้อนท้ายไม่ไหวเพื่อนไม่มีแรงเยอะขนาดนั้น <laughs> ถ้าปั่นคนละคันนี่ไปได้อยู่50 กิโลไปได้ ผมขี่ไหวอยู่ จักรยานก็เร็วเหมือนกันเพื่อน เร็วเหมือนกันจักรยานถ้าปั่นจริงๆเร็วเหมือนกันจักรยาน ยิ่งจะเป็นช่วงอากาศเย็นๆนี่ วันไหนที่ฟ้าครึ้มๆหรือว่าช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆเนาะ ไปได้เร็วเหมือนกันนะเพื่อน แต่ว่า แต่ช่วงอากาศร้อนๆก็ไม่ไหวเนาะ อีกคนหนึ่งขี่ไม่เป็นอีกคนหนึ่งขี่เป็น ถ้าจะไปซ้อนท้ายกันก็ ไม่ไหวหรอกเพื่อนซ้อนท้ายนี่ ก็ขี่คนเดียวไหวอยู่จะให้ซ้อนท้ายกันนี่ไม่ไหว แค่2 กิโลนี่ซ้อนท้ายก็จะไม่ไหวแล้ว <laughs> จริงๆอยากขี่อยู่มีความฝันอยากปั่นจักรยาน เล่นๆอยู่ แต่ว่าไม่มีโอกาสเลยว่าสงสารเพื่อน เขาขี่ไม่เป็น บางทีต้องขี่มอเตอร์ไซค์เนาะให้เขาซ้อนท้ายไปอย่างนี้ ไปด้วยกันได้ แต่เราอยากปั่นจักรยานเหมือนฝรั่งมากเลย <laughs> ปั่นได้ใกล้ๆเวลาช่วงเช้าๆเนาะแถวหมู่บ้าน โอ้ มาจากไหน <laughs> สามล้อ ใช่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคุณป้ามาจากไหนเนาะ เดี๋ยวจะหาเวลาออกไปปั่นจักรยานอยู่ เที่ยวชนบทอยู่ จักรยานดีเหมือนกันเพื่อนเวลาปั่นไปจะเงียบไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เพื่อน มันจะมีเสียงดังของมอเตอร์ไซค์รบกวนเนาะ ถ้าปั่นจักรยานเราปั่น ประมาณ